สวัสดีครับ อยู่กับเสือพาไปนะฮะ ตามที่พูดไปแล้วในไลฟ์สดเมื่อเช้านะว่าเมื่อเช้า <laughs> ว่าวันนี้จะมาหาซื้อเสื้อดำนะครับ เสื้อใส่ไว้ทุกข์นะฮะให้กับ นะพระพันปีหลวงนะครับ เราก็
ปุ๊
นะได้จังหวะที่ นะมารับเด็กๆนะที่โรงเรียนมัธยมวานอนนะครับ แวะซื้อแวะเลือกดูก่อนเลยนะฮะ ทำไมวันนี้เด็กเลิกไวอ่ะ
วันนี้เปิดเรียนวันแรก
แล้ว
ก็คือว่า อ่า
แล้วยังไง
ก็ <laughs> เลิกเร็วไงไม่ได้เรียน น่าจะไปไปจ่ายแค่ค่าเรียน
อืม จ่ายค่าเทอม
ใช่จ่ายค่าเทอมแล้วก็
รับตารางเรียนจัดโต๊ะจัดห้องเนาะ
ใช่แล้วก็กลับ ก็เลยในระหว่าง ตอนนี้เราก็โทรหาน้ำมนต์แล้ว แล้วก็หมิวแล้วบอกขอ แบบไม่ได้เจอเพื่อนตั้งหนึ่งเดือน วันนี้อยู่กับเพื่อนก่อนแป๊บนึง
เมามอยคุยเล่นอยู่ก่อน
ใช่ บอกเขาก็โทรตามก็จริงแหละอยากกลับก็จริงแต่ว่า
ครับ
เราก็เลยแวะเลย พี่เสือนี่นี่นี่ผู้ชายนี่
เดี๋ยว ฉันยังมีท่าอยู่โทรศัพท์กันหอน
นี่นี่พี่เสือ
สีดำมีแต่แบบเชิ้ตแต่ถ้าโปโลมีแต่แขนสั้น
ยาถึกใจจากอันละไป
อันนี้เขาเรียกโปโลหรือเสื้ออะไรฮะ
ยังเพราะว่าเราต้องใช้เสื้อแบบแขนยาว
เออ แต่มันสีสวยมากเลยนะ
มันมันใส่ใส่ได้ยาว
แต่ประเด็นคือมันแขนสั้นนะอยากได้แขนยาวคุณผู้ชม
มาเป็นรถเลยมัน
อันนี้ก็พอได้อยู่ อันนี้เป็นแบบเสื้อวอร์ม โอ้
มาเป็นรถเลย
<laughs>
ปเก้าไม่ต้องลง
ชุดนักเรียนป .สี่ อ่า วันนี้วันเปิดเทอมนะ เด็กๆก็มาซื้อชุดนักเรียนด้วยนะฮะ
ยาวสามร้อยก็ไซส์ก็แขนยาว แขนยาวนี่มีคอนี้ก็มีดิ คอเชิ้ตนี้ก็มีอันนี้เป็นผ้าที่ดี
อืม
ผ้า ใส่ทำงานเนี่ยค่ะใช่
ใส่ทำงานประจำวันนี่แหละ
เอาคอโปโลไหมล่ะคะ
อยากได้แขนยาวอะฮะ
แขนยาวก็มีมีหลายราคา มีทั้งคอแบบนี้แล้วก็คอแบบคอแบบตัวเนี้ย แต่ยังไม่ได้โชว์ขึ้น
อืม
ไม่คิดว่าผ้ามันจะไม่ร้อนหรือชอบผ้าเรียบตัวเนี้ย
ใจจริงแล้วอยากได้ผ้าแบบเนี้ย แต่เป็นคอปกนะ คอปกแต่ว่าเป็นแขนยาวยืด
ตัวนี้
ใส่ก็ร้อน
ตัวนี้ได้ไหม
เออเนี่ยอยากได้ทรงนี้แหละแต่เป็นแบบแขนยาวนะ
แขนยาวยังไม่มีมีแต่สีอื่น
อืม
สีดำก็มีอยู่แต่ไม่ดำล้วน
อันนี้ตราลูกโป่ง
ถ้าเสื้อกีฬา
ฮะ
เสื้อกีฬา
เนี่ยเหรอ
ใช่หนูก็จะได้ใส่เป็นเสื้อกีฬาแล้วมีไหม
มันก็มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยนะ
เออนั่นก็สวยนะแต่คอเป็นเหลืองเนาะตัวเท่าไหร่คะตัวแบบนี้
อืม
สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบโอ้
อืมเออนี่ผ้าดีเหมือนกันนะเนี่ย
ใส่เหตุงาน
อืม แต่ทำงาน แต่ถ้าว่าอันนั้นหน่อยแล้วก็ต้องรอ
ไปเดินเลาะดู
รอสักพัก
ไปย่ายังเลาะเบิ่ง
แบบนี้เดี๋ยวสั่งให้เสือดูก่อน อันนี้มีทั้งคอมีหมวกแล้วก็คอ
อ๋อ
อันนั้นด้วย
เออนี่ก็กันหนาวได้ด้วยเนาะ
อันนี้สองร้อยห้าสิบใช่ใส่คลุมกับตัวไหนก็ได้นะนี่
สองร้อยห้าสิบ เออ
ใช่มันสองเก้าเก้าก็สองห้า
เราอาจจะใส่ข้างในสีอื่นก็ได้เนาะ
ได
เอฟ้ซี ดูสีสีนี้สวยไหม อื
เอฟ ซี ซื้อให้เลย
ม โอ้ขาวก็สวย แต่ขาวจะเลอะง่ายหน่อยนะฮะแต่เรา น่าจะต้องสีดำดีกว่าเพราะเราทำงาน
อันนี้คอปก ถูกนะนี่ช่วงนี้ อีกสักพักมันก็น่าจะเปลี่ยนราคาอันนี้ราคานะ
อื
อันนี้ก็ได้
ม อ้าวเพื่อนเราไปไหนจะให้ถือกล้องสักหน่อยเราจะลองเสื้อ
อันนี้ใส่ได้ อันนี้มีหมวกอันนี้เป็นคอ
อันนี้อันนี้ไม่มีหมวกเนาะ
ใช่
อ่าส่วนแบบนี้มีหมวกแล้วราคายังไงฮะ เท่ากัน
คิดเท่ากัน
คิดเท่ากันลดได้อีกหน่อยไหมครับ
ลดอีกไม่ได้เพราะว่ามันปกติขายสองเก้าเก้า ลดสองแปดที่สองห้าเอง
อืม
สองห้าเอง
อยากลองจังเลยเดี๋ยวขอลองกัน
เราที่ใส่ได้ยูทูบเบอร์ช่องไหนเนาะนี่
เสือพาไป
ได้
เสือก็เป็น YouTube อยู่วานอนนี่แหละ
เหรอ
ครับ
ต้นตรงนี้ได้
โอ้ย้อนแสงมุมนี้ โอ้ย <laughs> มันย้อนแสง อ้าวโอ้สวยแล้ว
อ๋อ
อ่าเดี๋ยวเราจะใส่เสื้อลองดูนะคุณผู้ชม
ไลฟ์สด
เออ เฮ้ยพอดี
ใส่ได้มันตัวใหญ่อยู่
พอดีเลย มันมีไซส์ไหมฮะพวกนี้
ไม่ free size
เป็น free size เลย
free size เลยใส่แล้วหล่อเลย
ครับ นี่ครับผมว่าใส่แล้วหล่อเลย นี่นะฮะแล้วก็มี หมวกด้วยนะครับเวลาหนาวๆนะเวลาไปดูหมอลำแล้วก็เอาอันนี้ขึ้นป้องกันน้ำค้างเนาะ
ใช่ อันนี้ราคาพิเศษเลยบางร้านขายสามห้านะ นี่สองห้าเอง
อืม โอเคครับแม่ค้าเอาตัวนี้แหละ สองร้อยห้าสิบบาท
ตัวมันใหญ่ด้วย
ส่วนให้หนูบอกหนูยังได้เงินสด
อันนี้ของมีมีอันนี้ของ พงสุดากับสุวิมลนะฮะ อยู่ตรงนี้
นี่นี่สแกนตรงนี้
เดี๋ยวก็จะมีคนมาเอาไปแล้วเนี่ยเพราะมันมีตัวเดียวเอง สวยมาก หมากลิ้นฟ้าสวยจัง สิบบาทเอง ตอนนี้ก็เดินตามหา ดอกบัวนะครับไม่มีนะฮะ
ที่เราย่างนะ
ที่เขาย่างกิน
มีข้าวเม่า
ข้าวเม่า
เอาบ่จ้า
ใส่ทำงาน
คือมันจะโอ้มันสมอง
โอ้มะขามป้อม
มะขามป้อมอันนี้สักบาทจ้ะ
สิบบาทจ้ะ
เอาอันนี้ล่ะ
เอาเถอะ
ไอ้น้ำยะนาง
ซุปหน่อไม้ให้ น้ำยะนางให้ป้า
น้ำยานางสิบบาทเฮ็ดบ่เอาบ่ค่ะ
ไปซุปหน่อไม้
ซุปหน่อไม้แมลง
ไปซุปหน่อไม้อ๋อเขาใส่น้ำใบยะนางด้วยเนาะ
ใบหนึ่ง ห้าหกเจ็ด
ซุปหน่อไม้นะครับ
น้องผมวางไว้ไปเมื่อกี้สิบบาทอยู่ที่รู้กัน
โอ้กุ้ง
สิบบาท
ย่าเชื่อเปล่าเมื่อก่อนอ่ะค่อยกินหมดได้คนเดียวเลยนะหนึ่งกระจาดแบบนี้สบายสบาย
อียังเกาะเบิดนี่นะ
สมัยอยู่กรุงเทพเมื่อก่อนอ่ะ
หมดนี่เลยเหรอ
อืม สบายมากแค่นี้
ข้าวเมานี่เจ้าขายไปเลยข้าวเมา
จักบาท
สี่สิบก็แปดสิบจ้าเอาตังทอนค่ะเอาบ่จ้า
สี่สิบบาทข้าวเม่าหนึ่งห่อตอง
ปะ
อ๋อห่อตอง
มันไม่ใช่ห่อตองห่อบัว
เอาไปขายเมื่อเช้านี่
ห่อใบบัวนะฮะห่อละสี่สิบบาท
เขาไปขายเมื่อเช้านี่เจ้าชื่อหรือเปล่า ก็มาไม่ทันมาแล้วเขาออกไปจ้อย
มาใหม่ๆเลยนะจ๊ะ ใหม่สดจาก
โอ้เดี๋ยวดอกบัวก็ดอกยาง
โอ้เจอแล้วดอกบัว
ได้
นี่ไงเอากี่ดอก
สิบบาทจ้าเอาอะไรจ้า
เราไปประดับพานต้องดูรูปในตัวอย่างก่อนย่า
มีดาวเรืองมีกล้วยไม้มีดอกบัวเบญจมาศค่ะ
ได้แล้วดอกบัวฮะ
สีชมพูก็สวย
เอาไว้ดูดอก
ถ้าเราครบพับออกมันก็งามคือเรา
อยู่นี่ตรงใต้สะพานลอยนี่หน้าโรงเรียนนี่
มาเลย
ไหนหมิวอยู่ไหน
เนี่ยกำลังเดินมานี่โทรหาแม่
เอออยากขึ้นคันไหนก็ขึ้น
หน้า หน้ารถสีฟ้า
หน้ารถโดยสารอีซูซู
เห็นรถกระบะสองสามคันมาซ่านจะขึ้นคันไหนเนี่ย
อ๋อเขาบอกว่าเห็นรถกระบะสองสามคัน
ไม่รู้
เออ
ไม่รู้จะขึ้นคันไหน
ว่าจะขึ้นคันไหน
เอออยากเห็นรถกระบะสองสามคันไม่รู้จะขึ้นคันไหน
อ้าว
นี่มาแล้วเดี๋ยวก็
โอ้ย วันเปิดเทอมวันแรกของ
น่ะ
เออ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 นั่นนั่นนั่น
นักเรียนนะฮะ
เพื่อนมาแล้วสาวแหล่
นั่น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  นั่นนั่น
นั่น
สาวแหล่สาวแหล่ดูสิ
สาวแหล่พี่แอน ได้อะไรมาฝากหลานคนนอก
ใคร แอดมินแอร์น่ะเหรอ
ต่างคนต่างก็ไปไม่รู้ว่าใครจะฝากใคร
แอน เออ
นั่น นั่น
ทำเป็นทำเป็นนิ่งทำเป็นนิ่ง ทำเป็นนิ่งทำเป็นนิ่ง
ทำไม่เห็นเรา
ทำเป็นนิ่งนะคะ
อ่ะดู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 ว่าจะจะทำยัง อ๋ออันนี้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 เพื่อนเพื่อน
ไงเพื่อนคนอื่นเขาก็ใส่เสื้อพละมาอยู่เหมือนกัน
อันนี้เพื่อนน้ำมนต์ทั้งหมดเลยบอก
ไม่ใช่
เขาออกจากโรงเรียนมาพร้อมกัน
นึกว่าเพื่อน
ก็ดูเสื้อสีเสื้อสิยากก็ได้
เฉยๆ คนละชั้น คนละชั้น
เหรอ
<laughs> มองมองยิ้มเดียวเดียวแล้ว มาแล้วนักเรียนเรา เต็มสมาชิกเต็ม <laughs> น้ำมนต์ยิ้มเลย
อ่ะยิ้มยิ้ม
สมาชิกมาเต็มค่ะ สมาชิกมาเต็มไป
อ่ะ
ได้เวลาเดินทางกลับแล้ว
มาเรียนก็เหมือนไม่ได้มา